จอ touch screen พร้อมกล้องนะครับ มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที ปุ่ม push start ครบนะพวงมาลัยเป็นหนังสามก้านก้านตัดนะ เป็นต้องบอกว่านิสสันตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ กับเรื่องขุมกำลังนะครับ ใครอยากได้รถที่ขับง่ายๆประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เป็น Almera V นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มดวงนะครับรถ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่ผมในทอโต้นะครับ แล้ววันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็น อีโคคาร์ขนาดแท้เลยนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้คือ Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ เป็นรุ่น V นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้จะมี V แล้วก็ วี แอล นะ ที่มาพร้อมชุดแต่งนะครับ คันนี้เป็นตัว V เป็นตัวรองท็อปนะเป็นปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ได้สีขาวนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา สามเก้าเก้า นะครับ ป้ายแดงก็อยู่ประมาณ หกแสน เจ็ดแสน กลางนะครับสำหรับ Nissan Almera ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ <coughs> เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะ เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนะ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี นะครับทำงานควบคู่กับตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันนะ สูงสุดก็ ยี่สิบ กว่าโลลิตรนะครับ ถ้า standard ทำนะถ้าใช้ในเมืองก็อยู่ประมาณ สิบห้า สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ตัวรถที่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบมาพร้อมกับน้ำหนักตัวรถที่มีน้ำหนักเบานะสำหรับตัว Almera นะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็จะพอๆกับตัว City Turbo นั่นเองนะครับ รถที่ผลิตมาเป็นคู่ค้าคู่แข่งกันเลยนะครับ ใครชอบสไตล์ซีดานก็ Almera นะครับ ใครชอบสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูก็ไป City Turbo ได้เลยนะครับ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าดีไซน์ไม่ธรรมดานะครับ ถึงตัวใหม่ minor change จะออกมานะ ก็เปลี่ยนแค่กระจังหน้าอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหาตัวรถ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกเลยว่าคลิปนี้สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ แต่ว่าไฟหน้าก็จัดเต็มเหมือนกันนะ เป็น แอล อี ดี นะ มีแค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวที่เป็นหลอดไส้นะครับ ไฟดวงหลักเป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟ daytime นะครับ เห็นไฟ daytime ตรงนี้นะมันจะมีไฟ daytime อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โลโก้ที่เป็น ทรี ดี นะ เป็นโลโก้แบบนูนๆนะ แบบเหมือนเคลือบมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สวยๆนะ พร้อมกระจังหน้าที่ตัดด้วยโครเมียมรังผึ้งนั่นเองนะครับ ไฟหน้าซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวนะ ผมไปซื้อมาเองนะครับ คันนี้นะ ถือว่าราคาประหยัดนะ สามเก้าเก้า นะ ก่อนหน้านี้เราเคยมีสีเทาดำนะ เป็นตัว V เหมือนกัน คันนั้นขาย สี่แสนห้าหมื่น นะครับ แต่คันนี้เราขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถไม่มีกระทบนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ เราการันตีอยู่แล้วนะครับ ดูชุดกันชนซะก่อนนะ แนบสนิทเลยนะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะ book service มีนะครับ ตัวนี้เป็นดิสคู่หน้านะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone รับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับตัวรถไม่มีกระทบนะสีเดิมทั้งคันนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าคันนี้มี LaneWatch มาให้นะครับอยู่ใต้กระจกตรงนั้นนะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายแล้วกล้องก็จะไปติดเป็นภาพขึ้นที่หน้าจอตรงกลางวิทยุเพราะว่าหน้าจอตรงกลางเป็นจอ touch screen ขนาดใหญ่ นะครับกุญแจ smart keyless มีให้ครบคันนี้ เป็นดิสหน้านะครับด้านหลังเป็น drum นะครับด้านหน้าเป็นดิสคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังเป็น drum นะครับตัวนี้ก็รองรับได้ถึง อาร์ อี ยี่สิบ นะครับเพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะเติมต่ำสุดก็เป็น อี ยี่สิบ พอนะถ้าลงไป อี แปดสิบห้า เนี่ยเดี๋ยวหัวฉีดมันจะมีปัญหา นะครับ เนาะนี่ด้านหลังนะครับก็จะมี diffuser มาให้นะครับด้านล่างตรงนี้ที่เป็นสีขาวนะตัดกับตัวกันชนหลังที่เป็นสีดำแล้วไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เต็มดวงเหมือนกัน นะครับโลโก้ Almera พร้อมใช้งาน นะครบๆนะครับ Almera อยู่ด้านซ้าย นะครับด้านขวาก็จะเป็นโลโก้ V Turbo นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับเป็นรถสมัยใหม่นะเป็นรถสมัยใหม่คือผมบอกเลยว่า อัตราเร่งดีมากๆนะครับจะใกล้จะไกลไปได้หมดนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบ นะครับ นะเป็นรถที่เขาเรียกว่าเรียกกำลังได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ไม่มีหมด นะไม่ว่าจะนั่งสองคนสามคนสี่คนห้าคนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเครื่องยนต์ เทอร์โบนะเหมาะสำหรับ คนที่ขับ ในเมืองแล้วก็หรือว่า ปริมณฑลนิดนึงนะไม่ได้ไกลแบบข้ามทวีปข้ามจังหวัดอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ารถตัวนี้เครื่องยนต์มันมีซีซีน้อยนะครับซีซีน้อยจะได้เปรียบเรื่องอะไรรู้ไหมได้เปรียบเรื่องภาษีรายปี นะครับไม่ถึงหลักพันนะอยู่แค่หลักร้อยนั่นเอง นะครับ หนึ่งพัน ซีซี นะครับทำงานกับเทอร์โบนะผมบอกเลยว่าคุ้มมาก นะถ้าเรื่องเครื่องยนต์เรื่อง engine เขานี่ต้องบอกว่าต้องยอมรับเลยเพราะว่านิสสันเนี่ย ตัวเครื่องยนต์เขาอึดถึกทนอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ปกติอเมร่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับแต่คันนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับเป็นองค์เป็นอาร์ค คมสันชัดเจน นะครับ ซื้อมาเองกับมือนะรถสวยๆเดิมๆไม่มีชนไม่มีแปะ นะครับเม็ดอาร์คกลมๆครบๆแบบนี้ นะทั้งบนทั้งล่าง นะครับเราการันตีอยู่แล้วนะครับกับโครงสร้าง body ตัวรถนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยหนึ่งปีคันนี้ราคาสามเก้าเก้า นะยอดจัดได้ล้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวรถ ปีค่อนข้างสูง ปียี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดนะปีรถสูงมาก นะครับ ราคาเท่านี้ผมบอกเลยว่าไม่มีใครกล้าขายนะวันนี้จัดให้แล้วนะครับกับผมเนสออโต้ นะครับเนี่ยรถสวยๆกระจกนิสสันแท้ทุกบาน นะครับหน้ากลางหลังเดิมหมดนะกุญแจ smart keyless นะคันนี้ก็มีพรมกระดุมเข้ารูปมาให้ด้วยนะครับมีพรมกระดุม นะเป็นเข้ารูปหมดเลยนะทุก seat นะครับรถไม่มีชนไม่มีแปะ นะเสา A เสา B เดิมหมดนะเบาะเป็นเบาะผ้าถ้าใครไม่ชอบก็เอาไปหุ้มเป็นเบาะหนังก็ได้นะเพราะว่าเบาะตัวนี้เป็น standard เบาะผ้าอยู่แล้ว นะเป็น two-tone นะสีดำๆตัดเทาๆนะครับถือว่ารถสวยสมบูรณ์นะแอร์แบ็คคู่หน้า ช่องแอร์ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลก็จะหุ้มด้วยพลาสติกบุนิ่ม นะครับยาวไปถึงฝั่งนู้น นะครับลิ้นชงลิ้นชักก็ เนียนๆนะไม่มีแตกหักนะครับหน้าจอเป็น touch screen นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะ ยู เอส บี ก็มีที่เสียบให้อยู่ด้านล่าง นะ power outlet ครบนะเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะปุ่ม push start อยู่นี่ นะปุ่ม push start อยู่ข้างล่าง นะครับคือเดี๋ยวนี้รถแทบทุกรุ่นเลยนะ เขาจะเปลี่ยนเกียร์หมดแล้วเราจะใช้เป็นเกียร์ ซี วี ที หมดเพราะว่าเรื่องอัตราการกินน้ำมันอัตราการต่อรอบอะไรต่างๆนะมันจะ smooth มากกว่าพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะฝั่งซ้ายเป็น entertainment นะฝั่งขวาตัวนี้รู้สึกจะเป็นรับสายวางสายถ้าเป็นตัว วี แอล เนี่ย จะมี cruise control มาให้แค่นั้นนะครับเพิ่มมาหนึ่ง option นะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างด้านหน้ากว้างนะครับถือว่าเป็นรถ city car ที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะกับตัว Nissan Almera นะเป็น Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าคันนี้ นะครับราคาสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับไฟลงไฟเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว นะมี lane watch ให้นะฝั่งนี้จะใหญ่กว่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็น กล้องอันเล็กๆนะแต่ตัวนี้เป็นกล้องใหญ่ นะครับผมบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยครบเครื่องนะกับคันนี้ นะครบๆเลย มี auto start stop ให้ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นก้านตัดนะเป็นแบบ racing นะของนิสสัน นะครับ แล้วถ้าใครสนใจนะอยากได้คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับสามารถจัดยอดได้เต็มนะสำหรับคันนี้นะเพราะว่าผมดูแล้วตัวรถเนี่ยมีราคาค่อนข้างต่ำ นะครับแล้วก็รถเป็นรถปีใหม่นะ นะเป็นรถปีใหม่นะเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสามสูบเทอร์โบเดี่ยว นะครับอันนี้เป็นห้องเครื่อง standard โรงงานเลยนะ standard โรงงานเลยนะครับเป็นสามสูบเทอร์โบเดี่ยว นะครับรถสวยๆกับโครงสร้างเดิมๆนะครับดูนะแก้มเกิมคานเคินนะเบ้าหัวโช้คหัวโช้คเดิมหมด นะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับสวยเนียนนะครับเทอร์โบอยู่ด้านในนะเทอร์โบอยู่ด้านใน นะจะต่างจากตัว Honda นะตัว Honda เทอร์โบจะอยู่ด้านหน้านะก็มีแผ่นกันความร้อนมีอะไรให้เรียบร้อย แล้วตัวนี้เป็นสามสูบเรียงนะเป็นสามสูบเรียงนะดูจากตรงนี้นะท่อ ไอ ดี นะจะมีสามสูบ นะครับถ้าเป็นสี่สูบก็จะมี ไอ ดี สี่เส้นนั่นเอง นะครับคันนี้สวยๆนะเดิมบางโรงงานเลยราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าใครสนใจอยากได้ตัว Nissan Almera Turbo คันนี้ นะครับก็โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ผมบอกเลยว่ารถสวยจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับคันนี้เป็นป้ายแดงมือเดียวราคาสามเก้าเก้านะครับใครสนใจก็โทรเข้ามา